เออโอ้บ่ทันเน่า
แม่นแล้วแม่นแล้ว
โอ้พี่น้อง เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว โอ้โห เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ปลาซ่อนปลาซ่อน ต้มปลาคอปลาแยง โอเคพี่น้องเริ่มตักกินเลยป่ะนี่มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้องที่สมจิตจะมากูเบ็ดเก่า กูเบ็ดเก่าที่ใส่ไว้สองสามวันนั่นแหละ บ่ได้มายามเลยพี่น้องแกมีเหยื่อค้างอยู่ ก็สิลองมายามเบิ่งพี่น้องว่ามัน สิมีตัวติดตัวค้างบ่ หลังจากที่บ่ได้มายาม มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งบ่ได้มาแต่ว่ามีเหยื่อค้างเหยื่อร้อนร้อนบ่ทันเบิดพี่น้อง ก็มาเบิ่งนำกันพี่น้องตอนนี้สมจิตก็มาถึงทุ่งนาที่ใส่เบ็ดวันนั้นแล้วก็มายามเบิ่งพี่น้องว่ามันสิมีปลาถูกอยู่บ่ นี่พี่น้องตอนนี้สมจิตก็มาฮอดทุ่งนา บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนออกจะครึมๆฝนกำลังมาพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันสิตกหรือบ่แต่ว่าลมมาก่อน อันนี้แม่นบ่อ บ่อที่สมจิตเคยใส่เบ็ดนะ แต่ก็มีปลาอยู่พี่น้องแต่มื้อนี้ว่าสิเอาหอยมาเสียบเพิ่มจากเมื่อวันก่อนสมจิตมาใส่ก็ได้ปลาซ่อนหรือว่าปลาข้อสองตัว แต่ว่า หลังจากวันนั้นไปแล้วก็บ่ได้มายามเลยแต่ก็มีเหยื่อค้างอยู่แต่วันนี้สิมายาม มา เติมเบ็ดเก่าแล้วเอาเหยื่อมาใส่ ก็มารอลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าสิมีปลาตัวใดเน่าบ่ หรือว่าสิมีตัวใดทึกให้เห็นบ่ ก็ไปเบิ่งชมนำกันเด้มากับทีมงาน
เอาสบายดี
เอ่อ นี่แหละอันนี้ก็ทุ่งนา อีกโซนหนึ่งพี่น้อง ที่สมจิต ยังบ่เคยถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง แต่ทุ่งนา ทุ่งนี้หญ้าอาจจะหลายพี่น้อง เออหญ้าหลายทุ่งหญ้านี่ เพราะว่าช่วงเพิ่นทำนาทำอิฐนั่นแหละ น้ำบ่มีน้ำขาดช่วงอะยังว่าหญ้าละขึ้นขึ้นละคุมยากนี่มันมีแต่ หญ้ากับข้าวแต่ข้าวก็งามอยู่หญ้าก็งาม อืมใส่จื้ออยู่บ่
คือแม่นเลย
หึ
โอ้ย
มีหลายเนาะ มันร้อนแล้วมันบาดางได้ร้อนมันก็บ่ถือ โอ้ฝนบ่ตกบ่น้อมื้อนี้
ว่าน้ำออกไป
ดึงบ่ มื้อนั้นบ่ฮู้ว่ามันยังจะบ่เหยื่อมันร้อนบ่เลยบ่จ๊ะ
ร้อนนู่นเลย ยากเลยมัน
ย้ายบ่
ย้ายเลย
อ๋อเบิ่งฮะ
สร้าง
สองดางขัวบ่นี่ หวังว่าจะได้เอาปลาใหญ่เนาะ โอ้ตัวไม่ดูเนาะตัวไม่ดูนะฮะ
ไป แม่นละ
เข้ากำลังออก ลองตากเกสรพี่น้องพร้อมกับหญ้าเลยโอ้หญ้าก็ลายลีทุ่งนา เก็บหอยไปพร้อมพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มีหอยก็เก็บหอยเอามือต้ม ตอนนี้บ่ได้ใส่บ่
หอยเนี่ย
ฮะ
บ่บ่บ่
ด่างนี่ดิมีไหมฮะ
ตายมันก็ตุ่มแค่นี้
ใส่
โอ้แม่นแล้วนี่ได้
เหรอเอาเ
โอ้
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นบ่ป่าบ่ ใส่ เออโอ้บ่ทันเน่ายังเพิ่นตายใช่บ่
แม่นแล้วแม่นแล้ว ยังยัง โอ้โค้งแล้วโค้งแล้ว มัน
โอ้พี่น้อง ดีแต่ว่าท่านตาย <laughs> ว่า
ยังอยู่
โอ้ มากูเบ็ดซื่อๆติดปะคอ บ่ตายเฉยเนาะโอ้มันหันใจได้ดิอยู่ตามทุ่งนาแต่ถ้าอยู่หนองเกี่ยวอยู่พื้น อยู่ห่างไม้ห่างหยังแล้วอาจจะตายอันนี้บ่ตายพี่น้อง
ไป
โอ้มันก็มี ยังกินแรงแล้วมื้อนี้จ้ะ เบิดแล้วบ่ ใส่เบิ่งดูฮะปากมันกอจังได กลืนเลยบ่
โอ้กลืนเลย
โอ้แค่นบ่กลืนรูดเด้นี่ อ๋อกลืนเลยพี่น้องเข้าข้างในพู้ โอ้บ่กลืนรูดนี่ โอ้ ตัวหนึ่งแล้ว หนึ่งลายพี่น้อง ตอนสมจิตมาหาก็ลอกเก็บหอยไปพร้อม โดนวันนี้ใหญ่หน่อย
งามเนาะ
อืมหอย แล้วก็ทับใส่เบ็ดพร้อมเก็บมือไว้ ต้ม เบิดแล้วบ่ทางเนาะ ยังแต่อยู่อยู่อยู่พังนู้นเนาะ ไปรอยาไปพังไปเนาะ พยายามเป็ดสี่ห้าทางแหละ แต่ได้ตัวหนึ่งก็คุ้มแหละบ่ฮู้ว่ามันสิยัง มีตัวถูกอีกบ่ โอ้ดอกข้าวผสมดอกหญ้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แกออกจะคึมๆ
นี่เราเกี่ยวจะตาย
เอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า
พ่อพี่น้องพ่อ พ่อพ่อพ่อ เป็นไง มายามเบ็ดเก่าบ่ค่อยมีความหวังปานใดแล้วพี่น้อง แถวนี้บ่ใช่บ่ ใช่ด่างเดียวท่านบ่ ใช่บ่ได้คุ้งดินบ่เว้ย ฮะ
ก็คู่แต่ว่าหญ้ามันนั้น
คุ้งบ่ เออยาวเนาะก็อีกตามก็พอประมาณเนาะ
อืม
ห่างประมาณห้าเซนติเมตรพี่น้องจากดิน ปลามันก็บ่แม่นกิน จับดินเนาะบางตัวมันก็ เวิร์นอยู่เทิงก็มีมันสลามโอ้เฮ็ดคือแต่สายเก่งติ่งเลย
อืม
คือตั้งแต่ตอนยังบ่ทันทึกแต่ปลาก็ได้ โอ้ปลาบอน โอ้ไกลแท้ ถึงบ่ดินเลย ฮะ
บ่ถึงเนาะ
บ่ถึงก็ย่ามันเนาะ โอ้ มาลุ้นนำกันพี่น้อง ป่านวลๆนวลๆอยู่ โอ้แม่นปลาหยังโอ้ปลาโคปลาโคปลาโค โอ้ย โอ้ย เอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ปลาซ่อนปลาซ่อน ซ่อนปลาซ่อน โอ้หมานนะด่างนี่ เอาอีกแล้วเคยทึกด่างเคยทึกเท่านึงละครั้งหนึ่งละพี่น้องนี่ หนึ่งลายหนึ่งลาย จังใดใส่ทางใด
ด่าอยู่ให้ว่างอยู่
ฮะ
ใช่ว่างนี้เหรอ
นั่นได้ซะ ก็คือสายเข่งคือ บ่ เบิ่งดูฮะ ฮะ
ใช่ว่างนะ
เดี๋ยวเบิ่งวางนี้ก่อนนี่
โอ้ย
ฮะ มีบ่
โทษนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ มีบ่ บ่มี คือมันก็รูดแล้วสองสามวันสองวัน จ๋อม บ่อตัวนี้ส่วนหลายมีแต่ปลาช่อนพี่น้อง กับปลานิลใหญ่ก็มีอยู่ มันเป็นบ่อธรรมชาติ มีสายน้ำหรือว่าคลองชลประทานผ่าน พอถึงฤดูฝนเนาะฝนตกมาน้ำมันล้นปลาธรรมชาติจะขึ้นมาก็พอถึงฤดูแล้ง น้ำในเขตนี้ก็แห้งโอ้โห บ่อนละปลา เกาะว่ะ ตัวใดทึกมันก็หลุดแล้วโอ้มีแนวดึงด้วยนี่ โอ้มีป่าไปคล้องเลยพี่น้อง หลุดเสย เหยื่อใส่เอ้ย เหยื่อไปนำบ่ ไม่เฮ็ดหยังว่าอันนี้กินได้บ่เฮ็ดนี่ เฮ็ดปวกกับบ่แม่น โอ้หูหนูพี่น้อง โอ้ตัวนั้นก็อีกดอกหนึ่ง โอ้ข้างนั้น โอ้สองดอกโอ้ สามดอก เฮ็ดหยังบ่ บ่กล้ากินพี่น้อง เจ้าที่บ่คุ้นบ่เคยเก็บเห็ดกิน ก็เลยบ่กล้ากิน ไส้เดือนมันปลาอะไรมันก็กินหมด แต่หอยนี่ ถ้าไม่ใช่ปลาซ่อนนี่ยาก ใส่คนละพังพี่น้อง มี พี่น้องชาวไทยเพิ่นก็มาใส่แต่เพิ่นใส่ฝั่งโน้นแต่ฝั่งโน้นสมจิตบ่เคยข้ามไปใส่จักเทื่อ เพิ่นใส่ สมจิตส่วนมากจะใส่แต่ฝั่งนี้ สำหรับทีมงานบ่าวสมจิตแม่น คันเบ็ดตัดเอาข้างหน้าเลยพี่น้อง จะบ่พร้อม หักเอาไม้แถวนี้แหละสำหรับพี่น้องชาวไทยเพิ่น โอ้เพิ่น เราคันเบ็ดมาครั้งแน่เพิ่นใส่มีไส้เดือนมีหอยเพิ่นใส่ พี่น้องหลังจากที่ยามเบ็ดก็มายามมองต่อ เออมายามตอนเช้าก็ได้ โอ้เน่าเนาะ วิวดีเลยพี่น้องเอ้ยนี่ก็ฝนก็เริ่มครึมๆจังหน่อย เข้ากับบรรยากาศเลย
โอ้มันได้เงียบมันชื่อ มานี่โมงเนาะ ชื่อแค่
โอ้มื้อนั้นป่ายังอยู่เนาะ ยังมาเนี่ยเพิ่นนี่ก็ได้ ยังใหญ่กว่านี้แล้ววะ
เป็นคนอ่ะ
เอาเขาเป็นคนเอา
เออ
แม่นแท้ รองเท้ามาได้เฉย เป็นได้สุดละ นี่เด้อพี่น้องนี่ละ ผลงาน ปลานั่นเนาะต้มปลาข้อปลาซ่อน กับปลามองแน่ โอ้โห เก่งปลาข้อใส่ผักซีแยงระเบิดเท่านั้นแล้วนี่ โอ เคพี่น้องเริ่มตักกินเลยป่ะนี่มาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันเด้อ มาพี่น้องกินน้ำกันบ่านี่จวดจวด เป็นได้แซ่บเว้ย นายพราน
ดึงขนาดดึงหัวก็บ่
เอานายพรานสูดสูดเอาสูดเอานายพราน
ท่านบ่อิ่มเลย
อืม
ผมบ่ค่อยได้ อืม โอ้ใส่ซึกซ้ำเนาะ
คนจะให้กันแบบนกไปขึ้นน้ำ เมื่อชีวิตใด
อืม
เดี๋ยว
อืม
ไอ้ไอ้ยอ
เบิ่งมือเบิ่งมือ มืออาชีพ
อืม
หาลงมาชุบกันในหามาชุบกันในมีมัจจิดาว
บอ บอดังเลยกะ
อันนี้บ่ดังแล้วมันบ่ดังมัน
เลย
บ่ดังแล้วยามล้างได้ก็มันมีแต่เฮียร้อย